ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ Let's Pack กับ Natnontra วันนี้เรามาแพ็คของส่งคุณลูกค้ากันค่ะ ในวันเสาร์ เงียบๆแบบนี้เนาะ เราก็ยังมีออเดอร์พอไปได้นะคะ วันนี้เรามาแพ็คนี่ค่ะ Essential Oil Lavender นะคะใบไผ่ Essential Oil Lavender ให้คุณลูกค้ากันค่ะ เป็นเอ่อ Essential Oil ที่สามารถจะหยดใน diffuser ได้นะคะ วันนี้คุณลูกค้าสั่งกลิ่น Lavender แล้วก็กลิ่น Rose ค่ะ ในแง่ของ crystalhealing นะคะกลิ่น Lavender เนี่ยจะช่วย balance energy ทั้ง เจ็ด จักระนะคะ โดยเฉพาะใน crown จักระช่วยให้เราหลับสบายขึ้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถจะใช้หยดบนผิวหนังแล้วก็สูดดมได้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้ทาบริเวณ ลำตัวนิดๆหน่อยๆได้นะคะ บริเวณมือหยดในเครื่องพ่นได้ ตัวที่สองอันนี้ rose ค่ะกลิ่น rose เนี่ยเป็นกลิ่นที่สำหรับปรับพลังงานโดดเด่นในการปรับพลังงานใน heart chakra นะคะวิธีการใช้ก็คือสามารถที่จะหยดใน diffuser ก็ได้หยดลงบนมือ แล้วก็ทาเบาๆลงบน เขาเรียกว่าอะไรกลางอกนะคะ เพื่อปรับพลังงานใน heart chakra นะ แล้วก็หอมมากด้วยค่ะ ในการใช้ Essential Oil บำบัด พลังงานนะคะ ก็คือเป็นสูตรของ Aroma Therapy นะคะ ก็ต้องใช้ Essential Oil ที่เป็น น้ำมันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง Natnontra ที่ร้านเนี่ย ใครอาจจะยังไม่รู้ว่าเราจำหน่ายด้วย จำหน่ายในแบรนด์ใบไผ่นะคะ ก็คือเป็นโรงงานของเพื่อนที่ไว้ใจได้นะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะดมกลิ่นดูก่อน อยู่ย่านแถวพระนครก็แวะมาหา Natnontra ได้นะ สินค้าของแบรนด์ใบไผ่ใน Essential Oil มีวางจำหน่ายที่เอ่อ The Spellcraft Space นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือคุณลูกค้าเคยซื้อกลิ่นดอกส้มไปลองใช้ดูแล้วติดใจนะคะ ก็มาเพิ่มอีกสองกลิ่นเนาะ นี่นะคะ ทดาเสร็จไปหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแพ็คอันถัดไปกันเลยค่ะ มาต่อกันที่อันที่สองนะคะ ดูสิ ทดา คุณลูกค้า สั่งเป็น พวงกุญแจ clear quartz นะคะ Manifest Success นะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย ส่งไปให้เพื่อนนะคะ คุณลูกค้ามาซื้อหน้าร้านแล้วก็ฝากส่งไปให้เพื่อนด้วยเป็นสองชิ้นนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Clear Quartz กับ Green Aventurine ค่ะ ก็ Love Luck Faith นะคะ Manifest ความสำเร็จ Manifest ความรัก Manifest New Opportunity นะคะสองชิ้นนี้นะคะ เพื่อนมาซื้อส่งไปให้เพื่อนนะคะ วันนี้เราก็จะแพ็กกัน ที่ร้านก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามาที่หน้าร้านเนี่ยแล้วอยากได้เป็นพวงกุญแจ Natnontraทำให้ทำให้ได้นะคะ มาเลือก มาเลือกหินที่เรามีอยู่ที่หน้าร้านเนาะแล้วก็ เอ่อสั่งเป็นพวงกุญแจได้ค่ะสำหรับใครก็ ที่ไม่ชอบใส่เครื่องประดับนะคะ แล้วก็ ส่งไปให้กันก็ ง่ายดีเหมือนกับว่า ให้เพื่อนแล้วก็ เป็นของขวัญแบบนี้นะคะเผื่อแบบเพื่อนไม่ไม่ไม่ใส่เครื่องประดับเนาะก็ยังเอาไปห้อยที่ในรถได้ห้อยพวงกุญแจได้ห้อยที่โต๊ะทำงานห้อยที่เก๊ะทำงานได้นะคะ ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะแต่เอา โอเค ก็ถ้ามาที่หน้าร้านก็อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีโพสต์ขายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าของเยอะบางทีทำไม่ทัน ว่ามาหน้าร้านก็จะ มีโอกาสได้ หลากหลายมากกว่านะคะ แต่ว่าลูกค้าต่างจังหวัดก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ถ้ายังไงก็สอบถามมาได้ก่อนนะ มีมีตัวอย่างในใจสอบถามมาแล้วก็ ถ้า Natnontra ทำให้ได้นะ ก็จะทำให้เลยค่ะ ว่าน่าจะต้องไปในกล่องแล้วแหละอันนี้ ใครที่มีโอกาสมากรุงเทพก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ แปดสิบเอ็ด ถนนบุรพานะคะ ใกล้ๆกับ บี โอ สยามนะ มาไม่มาไม่ยากเลย นั่งรถไฟฟ้า เอ เอ นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาขึ้นสถานีสามยอดได้นะคะ แล้วก็ออกประตูที่สาม เดินมาร้อยเมตรก็ถึงแล้วค่ะ มาได้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็สอบถามมาก่อนก็ได้นะ เผื่อบางทีแม่ค้าไม่อยู่ หรือว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสเข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท Natnontra ดอท คอม นะคะ ก็ สามารถจะ ทักทายกันมาได้ ดูดูกันก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนั้นต่อจะลืม ดูศึกษาข้อมูลศึกษาราคากันก่อนนะคะ แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ได้ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Natnontra ดอท คอม นะคะ
ยังไงวันนี้หรือว่า
ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย